โอเคค่ะ กลับมาติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องราว
ครับ
งานเบี้ยวค่าตัวมาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะ คราวนี้นะคะ
โอ้ย
เป็นคิวของคุณเบนซ์มนัญญานั่นเอง โดนเบี้ยวค่าตัวเกือบแสนบาทเลยทีเดียว ไปติดตามรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ เบนซ์มนัญญาค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่โดนเบี้ยวค่าตัวนะคะ หลังรับได้ละครเรื่องสรังเฮโย โดยเจ้าตัวรู้สึกถึงความผิดปกติค่ะ จึงได้ติดต่อขอรับเงินค่าจ้างตามที่ตกลงกันไว้ แต่ก็ถูกขอเลื่อนตลอดตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งทางตัวเบนซ์เองก็ได้ติดต่อไปยังผู้จัดแล้ว แต่ถูกปัดความรับผิดชอบว่าไม่ใช่หน้าที่ของเขาค่ะ ต้องติดต่อกับฝ่ายบัญชีเอง ซึ่งตอนนี้ทางเบนซ์เองก็ได้มีการปรึกษาผู้ใหญ่ เพื่อเตรียมเข้าแจ้งความนะคะ เพราะได้เงินค่าเหนื่อยมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น โดยยังเหลืออยู่อีกเป็นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
แสดงเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของเราอยู่แล้วในการทำงานแล้วเราจะต้องได้ได้รับค่า
นุ่ม
เบิ่มเบิ่มใช่ไหม
หน้าอกไปเชียงใหม่ บั้นท้ายอยู่สุราษฎร์ เพราะชอบแบบทู
หนูกลัวหลังดอก เหลือใช่ไหมคะเหลืออีกเก้าหมื่นบอกได้สี่ทำไมจะบอกไม่ได้เพราะเราก็ไม่ได้ได้ว่าเรา เราไปเมคตัวเลขนี่แล้วพอเราได้รู้สึกว่ามันไม่มันไม่มันมีกลิ่นตุๆและเราก็เลยไปขอเบิกเงินก่อนสี่ตอน ค่ะตอนแรกขอเบิกไปหกตอนด้วยซ้ำแต่ว่ามันได้แค่สี่ตอนแล้วก็โอเค ได้ดีกว่าไม่ได้เลยก็เลยอ่ะไม่เป็นไรค่ะก็สี่ตอนก็สี่ตอนเพราะว่าเราไปบอกกับเขาบอกว่าถ้า เราเพื่อความสบายใจแล้วก็ทำงานต่อได้อย่างมีความสุข happy เนาะแล้วก็เราเราถ้าให้เรามาเราก็จะทำงานต่อค่ะแล้วก็สบายใจเราด้วยสบายใจทั้งคุณด้วยเนี่ยเอ่อตอนแรกเนี่ยว่าจะไปแจ้งค่ะ แล้วก็มีการรวมตัวของนักนักแสดงในเรื่องด้วยนะคะแต่ว่าคิวเรา เออเบนเบนทำงานนะคะมันไม่ได้จริงๆคนอื่นได้แจ้งแล้วค่ะก็ยังเงียบอยู่ค่ะแต่ว่ามีมีเอ่อที่คุยกันในกลุ่มนะคะว่า เอ่ออาจจะมีการออกหมายจับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้เราไม่รู้นะ เราไม่รู้เราเราเรายังไม่ได้ไปแจ้งแต่ว่าก็ อาจจะไม่ไม่กี่วันนี้แหละอาจจะต้องไปแจ้งติดต่อกับทางคุณยอเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ละค่ะเพราะว่าเขา ไม่ไม่เคยติดต่อเขาได้อยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวก็ปิดเครื่องเดี๋ยวก็ไม่รับโทรศัพท์แต่ถามว่าติดต่อบัญชีเนี่ยก็ติดต่อได้ค่ะตรงนี้ก็ก็มีการพูดคุยนะแต่ว่า ส่วนมากแล้วเนี่ยจะติดต่อเขาไม่ได้จะโทรไม่รับปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่ตลอดแล้วเขาก็ไม่เขาไม่คุยกับเราหรอกเขาบอกว่ามันไม่มันมันไม่ใช่หน้าที่ของเขามันเป็นหน้าที่ของบัญชีก็ก็ทำงานมาตั้งนานแล้วเราไม่เคยโดนแบบนี้เลยแล้วเราก็ไม่เคยไม่เคยโดนโกงเราเราเราได้เงินครบทุกอย่างแล้วก็ส่วนเรื่องละครอย่างเงี้ย เราไม่เคยต้องไปทวงอะค่ะมีแต่ทางทางบัญชีที่กองโทรมาบอกว่าน้องเบนได้เงินแล้วนะมารับนะมารับได้แล้วนะเช็คออกแล้วอย่างเงี้ยแต่อันนี้เรามีแต่แบบพี่คะของหนูออกหรือยังคะเอาวันที่ห้าเดือนนี้พี่วันที่ห้าพี่คะเงินเข้าหรือยังคะเอาวันที่สิบเลื่อนไปมีปัญหาวันที่สิบอ่ะเงินยังไม่เข้าเอาพี่คะเงินยังไม่เข้าวันที่สิบห้าตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าตัวก็ขอวอนให้ผู้จัดหันมาหันหน้าเนี่ยมาพูดคุยกันเพราะว่าไม่ต้องการให้เงียบแบบนี้แล้วก็อยากจะให้มาตกลงกันอาจจะเป็นการผ่อนจ่ายก็ได้สุดท้ายแล้วนะครับเบนซ์ก็ฝากบอกว่ากรณีของเจ้าตัวนั้นเนี่ยพลาดที่ไม่ทำสัญญาเพราะว่ามั่นใจว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ว่าก็โชคดีที่มีการ on air เป็นหลักฐานเผื่อตอนที่จะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลไว้แล้วครับ
โอ้ยไม่ได้นะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องรัดกุมคุณ
คือไงคือคิดถึงเรื่องนี้ว่าไงถ้าเกิดทำงานเราไม่ได้ค่าตัวโอเคไหม
ค่ะ โอ้เซ็งสิ ไม่ควรเลย หรือว่าพัดโอเคคะ
เฮ้ยมันก็ไม่โอเค <laughs> เอ้า